โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โอ้ยอย่าบังดิ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า Attack on Titan Undown นะครับ คือ ผมว่านะเปิดเพลงดีกว่า ผมเตรียมเพลงไว้แล้ว อันเนี้ย มา เอ้ย เดี๋ยวก่อน มันเล่นยังไงนะ อ๋อ มันเล่นอย่างนี้ โอเค มันต้องกดตัว E กับกด Q ก็ได้ กด Q Q E ก็ได้ นี่ ไอ้ โอ้ Q ตัดขา ก่อน ไอ้เป็นแมป โอ้ฝนตก เขาตายเลยเหรอ เฮ้ย อ้อมหลัง เออ เอาหักแล้ว เฮ้ย เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ โอ้ซากตึกบัง เอ้ย เอาเงี้ยเฮ้ย โอ้โห โดนเตะตาย ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่ซัพพลายเลอร์อันนี้ medic ดิ คนเปหมด นี่ medic มาแล้ว เฮ้ย <coughs> อ่ะฮะ รอฆ่าไอ้นั่นได้แล้ว เร็ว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  เออ นี่ ตัดขา นี่ อุ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว ฟันหลัง อุ้ย มันเกือบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นตึกได้ไงอ่ะ นี่ อย่าขึ้นตึกดิ เออ เอามันไปเกาะทำไมเนี่ย อย่าไปเกาะ เออ โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้ มันทับผมเลย เฮ้ย อ๋อ เราอยู่บนตึกก่อน แล้วก็ค่อยๆอ้อม ค่อยๆอ้อม เอ้ย เออ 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 ฟันหลังง่ายสุดครับ หรือไม่ก็ ทำให้มันล้มก่อน แล้วก็ค่อยฟันที่หลัง ฟันที่ข้างหลังอ่ะ ฟันข้างหลังอ่ะ มันจะแบบดีกว่า เพราะถ้าฟันข้างหน้า มันจะแค่ เอามือปิดหน้า หรือไม่ก็โดนกินนะ ผมเคยโดนแล้วล่ะ แต่อันนั้นมันเล่นไปตั้งนานแล้ว มันนานแล้วล่ะ คือโดนกินเนี่ย เอ้ย เพื่อนส่ง flare มา เอ้ย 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 เออ โอ้โห อ๋อ มันกิน อ่ะ โดนเลย แน่มเลยบอกว่าเสี่ยงโดนกิน นะ เพราะมันเสี่ยงมาก นี่ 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 เฮ้ย มัน <coughs> เออ <coughs> เอ้ย หนีแล้ว หนี อุ้ย มาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย เอ้ย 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 โอ้โห ตาย แน่มันเสี่ยงตาย เฮ้ย ใครส่ง flare อ๋อ เพื่อนเล่น flare เฮ้ย ตรงนี้ไททันเยอะมาก เอ้ย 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 อย่าตาย โอ้โห เมื่อกี้มัน จะปล่อยไอ้เนี่ย สลิงแล้ว สลิงไปติดปืนใหญ่ ให้ตายดิ เออ นี่ล้มแล้วใช่ไหม เออ ฟันไปเลย อ๋อ เออ โอ้โห เออเฮ้ย ตัดขาตัดขา เอ้ยเพื่อนจัดการเองเลยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วจัดการเองเลยจัดการเอง เดี๋ยวก่อน กดตัว F ใช่ไหมกด F เพื่อ refill supply นะ supply นั่นแหละ แต่อ่าน supply อะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ที่ผมอัดอยู่คือ 5:30 นะ เพราะอะไรรู้ไหมผมไม่ได้อัดคลิปนานไง ผมก็เลยจะอัดคลิปนี้ให้ดูไง เอ้ยมันอยู่นู่นเฮ้ยเออ เออ เออ โอ้โหตัว ดูตัวดิ ตัดขา ตัดขาแล้วก็ฟัน ไอ้นี่ไม่ต้องตัดขานี่ไม่ต้องตัดขากระโดดแล้วก็ กระโดดไปถึงเลยนะเนี่ย ไททันเล็ก อายาโอ้โห โอ้โหแย่งข้านี่หว่า มีไททันอยู่ตั้งเยอะแถมตัวใหญ่ด้วยมาแย่งข้าอีก เอาโอ้โหดู โอ้โหหักเลย เอ้าไม่แย่งอีกโอ้โห นี่ทำให้ล้มแล้วเนี่ยทำให้ล้มแล้วทำให้ล้มแล้วฆ่าเองเลย เออทำให้ล้มแล้วเนี่ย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  เนี่ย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  เนี่ยทำให้ล้มแล้วอ่ะ โอ้โหไม่ฆ่า เออ เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวออกไปไททัน <coughs> ต้องปีนป่ายวู้ฮู้ นี่มัน Attack on Titan หรือ Spider-Man เนี่ยปีนอย่างกับ Spider-Man ดู โอ้โห โอ้โห ปีนหาไททันแล้วก็ไททันอีกตัวหนึ่ง ไม่ได้แฮะ เอ้ย นี่ เออ เฮ้อ เออฮะ แล้วก็
แบบ
นะ อ่าฮะ ต่อ เออเออเออ อุ้ยเยอะมากส่ง flare กันไป ช่วยเพื่อนนะเอาเพื่อนมาช่วย นี่ส่ง flare ผมส่งเองนะส่ง flare เนี่ย โหเพื่อนดูดิ ดูแต่ละคนจัดการแบบ เหมือนง่ายอ่ะดูดิเนี่ยเหมือนง่ายอ่ะ เซิร์ฟนี้แบบ มันง่ายมากอ่ะ เนี่ยดูจัดการดิมันแบบมันเหมือนง่ายอ่ะ ทั้งนี้ที่มันเยอะนั่นน่ะ เออเออเออเดี๋ยว เอาฟันไม่ถูกอีก ไอ้เอาอย่า เอาตายเลยเนี่ย เออแค่นั้นแหละไปละ ไป